ชาวราศีกันนะฮะกับดวงชะตานะครับตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 30 นะครับมิถุนาเลยนะครับนี่เรามาดูกันว่าจากนี้ไป 20 วันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมาดูเรื่องของการงานก่อนนะฮะ มุมดาวการงานนะครับในช่วงนี้มันมีเดือนนี้นะมันมีคนช่วยเหลือนะครับถ้าสมมุติว่าคุณ เดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับมันจะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นหัวหน้าหรือว่ามันจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะฮะ ที่คอย support ช่วยเหลือนะครับฉะนั้นบางทีคุณมีความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจอะไรก็ตามเดี๋ยวท้ายที่สุดจะมีคนช่วยแต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขในการช่วยบางอย่างบ้างนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ ช่วยตรงๆใส่ซื่อ100%นักแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ซีเรียสแต่อย่างน้อยก็มีคนช่วยนะครับเรื่องของการงาน ข้อดีอย่างครับในเรื่องของการงานนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับเดี๋ยวพอช่วงกลางเดือนไปแล้วในการดาวอาทิตย์เขาจะย้ายไปอยู่ในเรือนการงานของเราทำให้อาทิตย์คือความร้อนแรงถูกไหมฮะ มันจะมีงานเร่งด่วนเข้ามา มันมีแรงกดดันนะครับจากบริษัทออฟฟิศหรือว่ากฎนโยบายนะครับในทางอะไรก็ตามมันจะกดดันนะครับในเรื่องของผลงานเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะใครทำงานออฟฟิศนะครับหรือทำงานประจำนะครับก็จะมีเหตุปัจจัยให้ต้อง เรียกว่างานด่วนงานเร่งงานร้อนแล้วก็มีนโยบายอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าข้อดีของคนราศีกันย์ดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวพุธในช่วงขวบเดือนนี้ จะโคจรนะครับ หลุดออกมาจากมุมเดิมที่มันเครียดวิตกกังวลแล้วนะฮะมันเลยกลายเป็นว่าเกิดความสบายใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นคนราศีกันย์นะครับไอ้ความอึดอัดใจหรือว่าปัญหาที่มันเครียดวิตกกังวลเดี๋ยวจะเริ่มสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นลุยงานได้เต็มที่ต่อไปเลย ถ้าสมมุติคุณมีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกหรือก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือนโยบายหรือผลงานนะครับค่อนข้างน่าพอใจนะฮะแต่ว่าคนราศีกันย์เขาเรียกเครื่องร้อนช้านะครับฉะนั้นถ้าจะหวังผลว่าโอเคเริ่มต้นสตาร์ทปุ๊บผลงานนะแล้วมันจะดีเลยนะครับยากครับมันจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรที่ต้องเครียดวิตกกังวลก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเข้าสักช่วงเวลาหนึ่งเข้าทางโค้งหรือว่าเข้าจังหวะที่จำเป็นต้องส่งงานนะอะไรก็ตามนะครับถึงเวลาดีลงานที่ต้องส่งงานแล้วเดี๋ยวก็จะสำเร็จนะครับในท้ายที่สุดเสมอนะครับก็เรียกว่า เป็นดวงชะตานะที่มันต้องเหนื่อยนะฮะในนาทีสุดท้ายหรือว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้มีคนมาช่วยเหลือแบบฉิวเฉียดนะครับฉะนั้นอารมณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงขวบเดือนนี้นะฮะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เดือนนี้ดูสบายๆชิวๆอันนี้งานต้องระวังแต่ถ้าช่วงไหนที่ดูเครียดๆวิตกกังวลหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมีข่าวดีมาอารมณ์แบบนี้เลยนะฮะแหมมาให้เราสบายๆบ้างเนาะโอเคนะครับต่อมาเรื่องการเงินครับค่าใช้จ่ายต่างๆนานาแนวโน้ม เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวซื้อของให้บุปการีซื้อของให้แฟนซื้อของให้ลูกซื้อของให้คนที่รักประมาณนี้ครับ และแนวโน้ม มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะครับเรื่องการเงินนะฮะใครที่ค้าขายจะมีข่าวดีใครที่ทำงานประจำแล้วก็หวังผลเรื่องของตัวเลขหวังผลเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนหรือหวังผล ในด้านผลงานนะครับเดือนนี้ดีนะครับมีโอกาสจะ1งานสำเร็จ2อาจจะทำกำไรบางส่วนได้หรือว่าถ้ามี ต้องคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรอะไรพวกนั้นนะครับมันก็จะได้ค่อนข้างจะอย่างที่เราพอใจแต่ว่ามันจะฉิวเฉียดนิดนึงนะครับเดือนนี้มีแต่ความว่าฉิวเฉียดนะฮะเกือบจะแย่แล้วเกือบจะไม่ทันแล้วเกือบจะจบไม่สวยอะไรประมาณนี้นะครับคือมันจะมีเรื่องฉิวเฉียดอยู่เสมอแต่ว่ามันจะจบลงได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินค่าใช้จ่ายโอเคหมุนทัน มีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาพอจะคาดหวังเรื่องหวังผลเรื่องการเงินนะครับได้อยู่นะฮะต่อมาเรื่องความรักนะครับคนที่โสดระยะนี้แหมมันรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากมากๆนะครับช่วงขวบเดือนนี้นะฮะมันเป็นช่วงที่1จะมีคนเข้ามาหรือ2คนเก่าๆกลับมาหรือ3คนที่เราพึงพอใจหรือคนคุยด้วยนะครับช่วงนี้เขาก็จะรู้สึกดีกับเราเขาจะรู้สึกว่า คุยกันแล้วมันมีการสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเป็นช่วงที่ พอจะคาดหวังนะฮะเรื่องความรักได้อยู่นะครับรวมไปถึงคนที่มีคู่มีแฟนนะครับหรือมีคนที่เรารักและถูกใจหรือพอใจหรือว่า จะเป็นสถานะใดก็ตามนะครับคู่ครองคนรักนะครับก็จะช่วยเหลือเรานะครับทั้งทางตรงทางอ้อมอะไรก็ได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์นะครับทางใดทางหนึ่งด้วยกันมีโอกาสที่ จะมี การช่วยเหลือแบ่งปันนะครับเรื่องต่างๆนานานะครับที่เรารู้สึกอยากให้เขาช่วยนะครับเขาก็ช่วยเหลือได้เต็มที่นะครับเรียกว่ามีศักยภาพในการ เสริมดวงกันและกันไปอย่างดีดวงความรักดีครับแต่ถ้ามีเรื่องของขัดแย้งทะเลาะหรือว่ามีอะไรไม่ค่อยสบายกายใจเดี๋ยวก็คืนดีเดี๋ยวก็ดีก็บอกเลยว่าดวงมันโอเคนะฮะฉะนั้น อะไรที่มันแย่เดี๋ยวมันก็จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นมาเองครับไม่ต้องกลัวเรื่องความรักมันจะแบบแตกหักหรือว่ามีอะไรพวกนี้ไม่ครับแต่ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายแฟนมีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าหมุนเงินมีแฟนเป็นปัญหาเรื่องของการงานคุณต้องเป็นกำลังใจเขามากๆนะครับสุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้1กรดไหลย้อน2ระวังเรื่องความดัน3น้ำหนักตัวที่เพิ่มสูงขึ้น4ช่วงนี้มีอาการเรียกว่า เจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาหรือซุ่มซ่ามนั่นเองนะครับส่วนท่านในวัยสวนะฮะช่วงวันนี้มีข่าวเดือนนี้นะมีข่าวดีนะฮะถ้าใครป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะ และถ้าต้องระมัดระวังมีอะไรบ้างครับ1หัวเข่าจะมีปัญหาข้อ2มีปัญหาเรื่องของสะบักหรือว่าหลังนะครับปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ช่วงนี้เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อและกระดูกขวบเดือนนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียระวังอาหารเป็นพิษด้วยนะครับโอเคต่อมาท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะช่วงขวบเดือนนี้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เด่นในเรื่องของการเคลียร์งานจัดการงานมีโอกาสที่ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือรายได้พิเศษนะครับก็เป็นจังหวะที่ดวงเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นบ้างนะแต่ว่ารายจ่ายที่มันเยอะมันก็เลยกลายเป็นกลบความสุขที่มันเข้ามาแม้เพียงจะเล็กน้อยบางทีเราก็มองข้ามๆไปบ้างเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์บ้างนะครับบางทีช่วงไหนที่ดีก็ดีไปช่วงไหนที่ไม่ดีก็ค่อยๆแก้ไปอย่าไปแบบทุกข์เหมาเข่งนะฮะฉันวันนี้ไม่ดีอะไรดีเข้ามาก็ไม่ดีไม่ครับฉะนั้นคนราศีกันย์ปั๊มตัวเองขึ้นมาให้ได้คนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะช่วงนี้ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของ เลขมงคลนะครับ 4975 เลขที่ไม่ถูกโฉลกนะฮะคือเลข0นะครับสีถูกโฉลกครับมีสีฟ้าเขียวแดงส้มสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาลวันที่ดีครับมีวัน อังคารนะครับแล้วก็วันศุกร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพฤหัสนั่นเองนะครับรวมไปถึงในช่วงนี้นะ มีโอกาสทำบุญนะครับให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราคนพิการโรงพยาบาลโลงศพนะหรือโรงทานนะครับและทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับ สัตว์นะครับนะสรรพสัตว์ทั้งหลายช่วยเหลือทางใดทางหนึ่งได้จะยิ่งดีเมื่อยามใดที่เราตกทุกข์ได้ยากจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทันเวลาเหมือนกับที่เราเคยช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายเสมอประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประการต่อมาใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้นะครับระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายหรือมีเรื่องให้เราแบบกังวลนะฮะอยู่บ้างนะมีเวลาให้เขามากๆขึ้นนะครับแล้วก็ประการต่อมาใครที่ยังเรียนอยู่นะครับช่วงนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนการสอบการ present ช่วงนี้ดวงเริ่มเด่นนะครับเรื่องของการเรียนนั้นช่วงนี้ เต็มที่เรื่องการเรียนได้นะครับแต่ก็จะหงุดหงิดกับอาจารย์บางท่านอย่าไปถือโทษโกรธเคืองท่านละแล้วก็โดยท้ายที่สุดครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลุ้นจะได้โชคได้ลาภนะครับอาจจะเป็นลาภจากการค้าขายก็ได้ลาภจากคนช่วยเหลือก็ได้ลาภจากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับเดี๋ยวว่ามันจะเป็นเดือนที่มีความสุขบางอย่างที่มันพิเศษพิเศษนะครับมากกว่าเดิมนะโอเคครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ